สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะครูน้ำทิพย์ก็จะมาสอนต่อในเรื่องขององค์ประกอบดนตรีและศัพท์สังคีตนะคะ ในคาบที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่ององค์ประกอบของดนตรีนะคะ ทีนี้เรามาทบทวนกันก่อนว่าองค์ประกอบของดนตรีมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งองค์ประกอบของดนตรีก็จะประกอบไปด้วยจังหวะ นะคะ แล้วก็ ทำนอง เสียง การประสานเสียง พื้นผิวของดนตรีและคีตลักษณ์นะคะ จังหวะก็จะหมายถึงจังหวะพื้นฐานจังหวะฉิ่งและจังหวะหน้าทับนะคะ จังหวะฉิ่งก็หมายถึงจังหวะที่ ใช้ฉิ่งเป็นตัวควบคุมนะคะ ส่วนจังหวะหน้าทับก็คือใช้เครื่องหนังในการควบคุมจังหวะนะคะทำนองก็คือการนำเครื่องดนตรีของประเภทต่างๆมาเรียบเรียงให้มีระดับสูงต่ำ สูงต่ำ สั้นยาวและดังเบานะคะ ก็พอเวลาเอามาเรียบเรียงปุ๊บมันก็จะกลายเป็นทำนองขึ้นมานะคะ ต่อไปในเรื่องของเสียงนะคะ ก็จะแยกออกมาเป็นเรื่องของระดับเสียง ความสั้นยาวของเสียง ความเข้มของเสียง แล้วก็คุณภาพของเสียงนะคะ การประสานเสียงก็หมายถึงการที่ทำให้เสียงเนี่ยที่มีตั้งแต่สองเสียงขึ้นไปเนี่ยมาผสานกันมาผสมกันนะคะ และสุดและก็เรื่องของพื้นผิวของดนตรีและก็สุดท้ายก็คือคีตลักษณ์นะคะ ทีนี้คราวที่แล้วครูให้ทำแบบฝึกหัดเนาะ คราวนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัดพร้อมๆกันดีกว่านะคะ คราวที่แล้วให้ให้นักเรียนทำเอาคำตรงนี้มาเติมในช่องต่างๆนะคะ ข้อที่หนึ่งแนวเสียงที่เกิดขึ้นในบทเพลงคำตอบก็คือ พื้นผิวของดนตรีนะคะ ข้อสองความหนักเบาของเสียงทำให้เพลงสมบูรณ์ คำตอบคือเสียงนะคะ ข้อสามการเรียบการเรียงเสียงให้สัมพันธ์กับจังหวะนะคะ ก็คือทำนอง ข้อสี่โครงสร้างของบทเพลงที่กำหนดจากผู้ประพันธ์ก็คือคีตลักษณ์นะคะ ข้อห้าการเกิดเสียงพร้อมกันตั้งแต่สองเสียงขึ้นไป ก็คือการประสานเสียง ข้อหกการกำหนดและควบคุมโดยเครื่องดนตรีประเภทโทน รมนาและกองแขกนะคะ ก็คือจังหวะ ข้อเจ็ด สิ่งที่นำมาเรียบเรียงจัดระดับเสียงสูงต่ำดังเบาให้ผู้ฟังเข้าใจง่ายขึ้น ตอบคือทำนองนะคะ ต่อไปมาดูกันที่ข้อที่แปด เสียงในแนวตั้งแนวนอนตามหลักการประพันธ์เพลง หมายถึงพื้นผิวของดนตรีนะคะ ต่อไปข้อที่เก้าระดับเสียงสูงต่ำของเสียงเกิดจากความสั่นสะเทือนที่มีความถี่ต่างกันนะคะ ตอบคือเสียงนะคะ ข้อสิบ เกิดจากการควบคุมของฉิ่ง ตีเสียงฉิ่งและฉับสลับกันไปนะคะคำตอบก็คือจังหวะนะคะทีนี้เรามาต่อกันในเรื่องของศัพท์สังคีตนะคะเรื่องอาองค์ประกอบดนตรีเราจบไปแล้วเนาะมาขึ้นในเรื่องของศัพท์สังคีตกันนะคะศัพท์สังคีตคือคำศัพท์เฉพาะที่ใช้กับวิชาดนตรีเพื่อให้ทราบรายละเอียดในสิ่งที่เรียนได้เข้าใจให้ผู้เรียนได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะศัพท์สังคีตก็จะมีแตกต่างกันออกไปแต่ละคำก็อาจจะใช้กับเครื่องดนตรีที่ แต่ละชนิดแตกต่างกันนะคะะมาดูที่คำแรกก่อนเลยนะคะกรอคือการบรรเลงดนตรี ประเภทเครื่องตีเช่นระนาดฆ้องวง ใช้สองมือตีสลับกันถี่ๆเป็นการรัวให้มันเป็นเสียงเดียวกันนะททีนี้ครูจะมีคลิปตัวอย่างมาให้นักเรียนลองฟังดูนะคะว่าการกรอเขาทำกันแบบไหนนะคะ เนี่ยแบบนี้เขาเรียกว่าการกรอนะคะเดี๋ยวเรามาดูภาพที่เห็นที่ชัดเจนเนาะ การตีลักษณะนี้นะคะก็จะหมายถึงการกรอเนาะต่อไปเรามาดูศัพท์สังคีตคำต่อไปกันนะคะ ก็คือการกวาด การกวาดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการหยิบไม้กวาดขึ้นมากวาดบ้านนะคะนักเรียนการกวาดในที่นี้เป็นศัพท์สังคีตนะคะก็คือวิธีการปฏิบัติในเครื่องของดนตรีประเภทตีเช่นกันนะคะได้แก่ระนาดของวงโดยการใช้ไม้ลากไปบนลูกระนาดหรือของวงการกวาดจะกวาดจากสูงไปต่ำหรือต่ำไปสูงก็ได้นะคะเดี๋ยวเราลองมาฟังกันเนาะ ลักษณะแบบนี้นะคะในการกวาด คือการเอาไม้ระนาดรูดเสียงไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ การขับการขับ การขับคือหมายถึงการเปล่งเสียงออกมา เหมือนการร้อง มักใช้แต่ทำนองมีความยาวไม่แน่นอนนะคะนักเรียนก็น่าจะเคยได้ยินการขับเสภาเนาะเดี๋ยวครูจะเปิดให้ฟังนะคะการขับก็เหมือนการเอื้อนแหละนักเรียนมันจะ ไม่มีเนื้อร้องแต่ไปเป็นทำนองอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะหมายถึงการขับก็ขับเสภานะคะแล้วก็จะไปเป็นบทกลอนก็จะพูดไปเรื่อยๆแต่เนี่ย ให้ฟังเสียงเอื้อนเสียงที่เขาเปล่งออกมาที่แรกนะคะต่อไป การเดี่ยวคือการบรรเลงด้วยเครื่องดนตรีประเภทดำเนินทำนองอย่างเดียวเช่นระนาดฆ้องวงซอนะคะการเดี่ยวเนี่ยเอาจริงๆก็ได้เครื่องดนตรีหลายชนิดนะคะทีนี้ครูจะยกตัวอย่างให้ดูสามแบบนะคะก็จะมี การเดี่ยวของขิม นะคะ อันนี้เป็นการเดี่ยวขิมเพลงลาวแพนนะคะ ในการเดี่ยวนะคะ เขาก็จะมีการเอาเครื่องประกอบจังหวะเข้ามาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่เครื่องดนตรีอย่างเดียวนะคะ ก็จะใช้ฉิ่งฉาบกลองนะคะ เข้ามาประกอบจังหวะด้วย ต่อไปนะคะ เป็นการเดี่ยวระนาดนะคะ ระนาดนี้ก็เป็นเพลงลาวแพนเช่นกันนะคะ อ่าต่อไปนะคะ เป็นการเดี่ยวซออู้ค่ะ เดี่ยวซออู้อันนี้เป็นเพลงนกขมิ้นนะคะ ในการเดี่ยวนะคะ มีเพื่ออะไร มีเพื่อเอาไว้ โชว์ความสามารถนะคะ เพราะในเพลงเนี่ยเขาก็จะมีโน้ตตามปกติ แต่ว่าเขาจะแปลง จะดัดแปลงนะคะ เป็นการโชว์ทาง โชว์ฝีมือ โชว์ความสามารถนะคะ ที่พิเศษนอกเหนือไปกว่าปกตินะคะ การเดี่ยวก็ จะเป็นในเครื่องดนตรีดำเนินทำนองหลายๆประเภทนะคะ สามารถเล่นได้หมดนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นขิมระนาดหรือซออู้ที่ครูเอามายกตัวอย่างนะคะ ต่อไป เป็นในเรื่องของ การคลอและการเอื้อนนะคะ ที่ครูเอามาใส่ไว้ด้วยกันอย่างนี้นะคะ ก็คือการคลอเนี่ยมันเป็นการบรรเลงดนตรีไปพร้อมกับการร้องเพลงนะคะ ส่วนการเอื้อนเนี่ยก็คือเป็นเทคนิคในการร้องเพลง ซึ่งเวลาเราขับร้องเพลงไทยเดิมเนี่ยมันก็จะมีการเอื้อนเสียงด้วย การเอื้อนเสียงเนี่ยก็จะใช้เสียงเออดำเนินทำนองไปแทนเนื้อร้องนะคะ ก็คล้ายๆการขับแต่ว่าเราเอามาใส่ดนตรีด้วยนะคะ มันก็เลยจะต่างกับการขับเสภานะคะ เอาลองมาดูการคลอ การคลอก็คือการบรรเลงดนตรีไปพร้อมกับเนื้อร้องนะคะ เรามาลองฟังกันนะคะ อันนี้คือเพลงลาวดวงเดือนนะคะ เครื่องดนตรีที่บรรเลงก็คือซอสามสายนะคะ
โอ้ละนอ ดวงเดือน เอ่ย พี่มาเว้ารัก เจ้าสาวคำดวง โอ้ ดึกแล้วหนอ พี่ขอลา ลวง อกพี่เป็น
อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นการร้องแล้วก็พร้อมกับมีดนตรีคลอไปด้วยเบาๆนะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของการครวญนะคะ คือวิธีการร้องที่มีการสอดแทรกเสียงเอื้อนยาวๆ ใช้เฉพาะเพลงที่มีอารมณ์โศกเศร้านะคะ ตับคือเพลงหลายๆเพลงที่นำมาร้องและบรรเลงต่อกัน ก็คือเอาเพลงอื่นๆมาผสมผสมกันเป็นเพลงเพลงเดียวนะคะ ส่วนเถาหมายถึงเพลงเพลงเดียวกัน แต่จะมีอัตราจังหวะลดหลั่นกันไปนะคะ ก็คือเพลงเถาเนี่ย จะมีเพลงในระดับอาจจะมี ทำนองดนตรีในระดับช้า แล้วก็ค่อยมาระดับปานกลางและระดับเร็วนะคะ ก็คือในหนึ่งเพลงเนี่ยจะมีครบทุกจังหวะเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นเราจบในเรื่องของคำศัพท์แล้วเนาะทีนี้ มีใบงานนะคะ นักเรียนบางคนก็ทำเสร็จแล้ว แต่ถ้าใครยังทำไม่เสร็จหรือไม่มีใบงานนะคะ ก็ให้นักเรียนจด ตรงนี้ลงไปนะคะ และก็ตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับบทบาทต่างๆนะคะ บทบาทสมมุติต่างๆที่ครู ใส่ลงมาแล้วก็ให้นักเรียนเลือกว่าสถานการณ์แบบนี้นะคะ จะใช้ศัพท์สังคีตอะไรนะคะ มีอยู่ทั้งหมด หก ข้อ วันนี้นะคะครูก็ขอนำเสนอการสอนเรื่องศัพท์สังคีตเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ